รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆจากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ กับปอนโนวิดเอ้ย ไม่ใช่ รายการ TalkAboutLimited นะครับ ทุกคนดูวิดีโอด้านหลังผมไหมครับ เห็นว่าคือวิดีโออะไรคือเพจนะครับ เพจเกรียนๆของพวกสแปมนะครับ ที่มันจะมาคอยหลอกหลอนเรานะครับ ผมสร้างเพจเอาไว้ค้าขายแล้วก็ติดต่อกับลูกค้านะครับ แต่ก็จะมีเพจผู้หาเนี่ยมาเกรียนแล้วก็มาแจ้ง ผมก็แบบว่าสงสัยนะครับ อยู่ดีๆเพจค้าขายผมโดนอะไรก็โดนไอ้ห่านี่นะครับ เข้ามาสแปมอะไรสักอย่างทำให้แบบเพจผมมันโดน Facebook เอ ไอ ตรวจสอบนะครับทำให้เพจผมแบบใช้การไม่ได้นะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ อย่าไปกดลิงก์อะไรของพวกนี้นะครับ แล้วก็พยายามแจ้งสแปมมันไปนะครับ ไม่รู้ว่าพวกนี้มันหวังอะไรกับเราหรือเปล่านะครับ แต่ยังไงก็ระวังตัวกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำเพจค้าขายใน Facebook ยังไงก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรนะครับ ถ้าเกิดไอ้หาพวกนี้หานี่ทักมา ให้แบบว่า โอนเงินเพื่อจะแก้ไขปัญหาของทางเพจ Facebook ร้านค้านะครับ อย่าไปเชื่อเด็ดขาด เพราะเดี๋ยวนี้พวกมิจฉาชีพเยอะมากนะครับ ในโลกออนไลน์ เพราะเพจของมันก็ไม่ค่อยมีใครติดตามเลยนะครับ น่าจะเป็นเพจที่สร้างมาใหม่เพื่อมาเกรียนใส่คนอื่นนะครับ ยังไงถ้าเกิดเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะมากมาเข้ามาแฝงทุกองค์กรเลยนะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือทางโทรศัพท์ ให้ใช้สติให้มากๆนะครับ อย่าหลงหลงกลพวกมันนะครับ